เขาสถาปนาให้เป็นวันแห่งความรัก
เออ
ครับ
ซึ่งไม่ใช่อดีตไม่ใช่วันแห่งความรักมันน่าจะเป็นวันแห่งความพลัดพรากมากกว่า
ใช่ผมเนี่ย
เพราะอะไรเพราะอะไรเจ๊ก
ความรักอะไรปีหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งผมไม่เอาด้วยหรอก
ปีหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่ง ได้เฉพาะวันที่7เดือน7เพราะ
มาเจอกันได้วันนั้นวันเดียว
จะได้เป็นการฉลองไงว่าได้พบกันในความรักที่สมหวัง1ปี1ครั้ง อันนี้คือเหตุผลที่มีเทศกาล7เดือน7แล้วเขาเฉลิมฉลองกันว่าหนุ่มทอผ้าไอ้สาวทอผ้ากับหนุ่มเลี้ยงวัวเนี่ยมาพบกัน เป็นการเฉลิมฉลอง สวัสดีครับเจ๊กกุย
ครับสวัสดีครับแปตอง
หลังจากที่เราได้คุยกันเรื่องเทศกาลหลายๆเทศกาลเรายังลืมไปว่ามีเทศกาลที่น่าสนใจมากที่เรียก
ใกล้ถึงแล้ว
7เดือน7
ใกล้ถึงแล้ว
ใช่
นะครับตอนนี้ก็เดือน6แล้ว
ใช่
เดือน6ของจีนนะครับ
ผมขออนุญาตเจกว่ามันมีที่มาที่ไปของเรื่อง7เดือน7เยอะเนาะ
เยอะ
เราก็อยากให้เจกเล่านิทานให้เราฟังเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับเทศกาลนี้ก่อน
ครับ ก็7เดือน7เนี่ยมันเป็นเทศกาล7นางฟ้า
อืม ครับ
แล้วก็ที่เรารู้กันก็คือว่าเด็กเลี้ยงวัว
อืม
พบกับสาวทอผ้า
อืม
ทีนี้ตรงนี้มายังไงแปะตรงนี้มาจากว่ามีเด็กเลี้ยงวัวคนหนึ่งเขาก็มาเลี้ยงวัวของเขาตามทุ่งนาตามทะเลสาบวัวมากินหญ้า
อืม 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 อืม
ก็ปกติ
อืม
มีวันหนึ่งก็คือนางฟ้า
อืม
ลงมาเล่นน้ำในทะเลสาบ
อืม อืม
พอลงมาเล่นน้ำปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีแก้ผ้าอ่ะอันนี้พูดทะลึ่งนิดนึง
อืม อาบน้ำอาบน้ำ
อาบน้ำมันก็ต้องเอาเสื้อผ้าวางไว้
ใช่
เสื้อผ้ามันเปียกใช่ไหมทีนี้เนี่ยพอเอาเสื้อผ้าวางไว้ปุ๊บอ่ะก็เล่นน้ำกันไปก็ไม่มีอะไรแต่วัวดันมากระซิบเฮ้ยยูไปขโมยเสื้อผ้านางฟ้าสิ
อืม
อันนี้ก็คิด
แขนชั่ว
ตลกละคิดสนุกรักสนุกนะ
รักสนุกสนุก
ก็เลยไปเอาเสื้อผ้ามา ไอเด็กเลี้ยงวัวคนนี้ยังไม่รู้ว่าพวกนี้เป็นนางฟ้า
ไม่รู้ว่าเป็นใคร
เพราะเป็นผู้หญิงมาอาบน้ำริมทะเลสาบ
ครับ ครับ
เธอเอาเสื้อผ้าเขาไปเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องวิ่งแก้ผ้าขึ้นมาแน่นอนหรืออะไรเงี้ย
ใช่เขาอาจจะอยู่ในน้ำแต่ว่าเห็นว่ามีเสื้อผ้าหายไปก็ไม่กล้าขึ้น
ก็เลยตะโกน
คราวนี้ผู้หญิง
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มอะไรอย่างงี้นะ
เขาอาจจะคุยยังไม่ได้ขึ้นน้ำยังไม่ได้แก้ผ้าเอามันจะได้ไม่น่าเกลียดก็ตะโกนไปบอกว่า
ก็เรียกว่าพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเอาเสื้อผ้าฉันมาคืน
ขอเสื้อคืนหน่อย
พ่อหนุ่มก็เลยเห็นว้ายทำไมสวยอย่างนี้
เออ เออเห็นนางฟ้าสวยละ
ก็เลยเห็นนางฟ้าสวยก็บอกคืนให้ก็ได้แล้วเราเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย
อืม เอ อ
คงไม่ได้บอกว่าเรามาเป็นผัวเมียกันหรอก
ขอคบกันหน่อย
ขอคบกันหน่อยเสร็จแล้ว
ขอคุยขออะไร
นางฟ้าก็แสดงว่าพ่อหนุ่มเนี่ยเด็กเลี้ยงวัวก็ต้องหน้าตาพอได้
เออต้องดีสิดี้สิต้องเสน่ห์ดีเออ
ต องพอได้ นางฟ้าก็เลยโอเค
เออ
ก็เลยคบกันแล้วก็รักกัน
ขออาจจะไม่ถึงขนาดว่าอะไรนักหนาเอาขึ้นมาคุยกันเดี๋ยวจะคืนให้เออ
พอใส่เสื้อผ้าเสร็จก็อาจจะมาขึ้นมาละก็อาจจะมาคุยกันแล้วก็คบกันปุ๊บก็จีบกัน
เออ เออ เออ
และสมัยก่อนเนี่ยนะเด็กมัน15 16มันก็โตเต็มที่แล้ว
ก็อยาก
มันก็รู้เรื่องแล้วใช่ไหม
จะมีแฟน
ก็อยากมีแฟนนะครับพออยากมีแฟนก็เลยโอเคละตกลงก็
อืม เป็นแฟนกัน
นางฟ้าก็เลยอยู่กับ
ก็เลยเป็นผัวเมียกันเลย
เด็กเลี้ยงวัวนี่พออยู่เสร็จอยู่ไปวันหนึ่งคนหนึ่งเจ้าแม่เมียเง็กเซียน
เง็กเซียนฮองเฮา
เอ๊ะ เง็กเซียนฮองเฮาเฮ้ย แล้วลูกสาวหายไปไหนคนหนึ่ง
มันไม่กลับมาไม่ครบอ่ะ
ไปไหน ไปไหนทีนี้โดยผมคิดนะเมืองสวรรค์อาจจะวันหนึ่งเหมือนว่าไอ้พุทธศาสนาบอกกัปหนึ่งกัปหนึ่งเป็นหมื่นปีเลยอะไรเงี้ยเขาอาจจะแค่วันเดียวของเขา
<laughs> ครับ เออ เออ
แต่นี่อาจจะอยู่กินกันแล้วมีลูกกันแล้วด้วย
อ่ะผ่านไป5ปี
อะไรอย่างเงี้ย ปุ๊บก็เอ๊ะแล้วมันหายไปไหนก็เลยตามมาก็เจอก็โกรธมากว่าทำไมเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยมาเอานางฟ้าแล้วนางฟ้าไปเป็นเมียเขาได้ยังไงเราเป็นนางฟ้าก็เลยเรียกตัวกลับเลย
เขาเรียก ว่าคนละชนชั้น
เรียกตัวกลับเลยเพราะว่าก็เรียกว่าคนกับอย่างเรื่องนางพญางูขาวงูเขียวอ่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
คนกับปีศาจอยู่ด้วยกันไม่ได้
อันนี้นางฟ้ากับคนธรรมดา
แต่อันนี้นางฟ้ากับคนสามัญชนจะอยู่ด้วยกันได้ไงเขาเลยมองไม่ได้มันผิดกฎสวรรค์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เออ
ก็เลยไม่ยอมไม่ยอมก็เลยเรียกกลับ
อืม
เรียกกลับเนี่ยเด็กเลี้ยงวัวก็เศร้าไหนจะมีลูกอีกก็เลยวัวก็เลยบอกว่าเพราะกูเองนะ
อืม อืม
ที่ให้ไปขโมยเสื้อผ้าฉะนั้นยูฆ่าไอเลย
อืม
วัวก็บอกฆ่าวัวซะแล้วเอาหนังวัวเนี่ยหุ้ม
เออ
แล้วจะได้ขึ้นไปตามนางฟ้าได้
อ่า
ปุ๊บก็เลยไปเลย
ไปขึ้นสวรรค์
ไปขึ้นสวรรค์ไปตามนางฟ้าเง็กเซียนฮองเฮาก็ไม่ยอมก็ยังโกรธก็เลยบอกว่าไม่ได้ก็เลยขีดเส้น
เงี้ยคือของเขา ให้อยู่แต่ให้อยู่คนละฝั่ง
คนละฝั่งก็คือทางช้างเผือก
เป็นแม่น้ำกั้นระหว่างแม่สาวทอผ้ากับหนุ่มเลี้ยงวัว
กลุ่ม เป็นแม่น้ำกั้น
ไม่ให้เจอกัน
ไม่ให้เจอกัน
โดยทางช้างเผือก
โดยทางช้างเผือก
คราวนี้ต้องบอกนิดนึงว่าทางช้างเผือกคืออะไร
ครับ
ทางช้างเผือกคือกลุ่มดาว
ให้แปะตรงพูดกลุ่มดาว
กลุ่มดาวเขาเรียกว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือก
ครับ กาแล็กซี่ทางช้างเผือก
กาแล็กซี่ทางช้างเผือกนี่เป็นกลุ่มดาวที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
ครับ
ในช่วงที่อากาศสดใสเนาะ
ครับ
เขาจะได้เห็นเป็นแนวยาวของกลุ่มดาว
ครับ
ทางช้างเผือกซึ่งกั้นอยู่ระหว่างหมู่ดาวสองหมู่ดาว
ครับ ครับ
หมู่ดาวสองหมู่ดาวนี้เขาเรียกว่าหมู่ดาวที่เป็นหมู่ดาวหนุ่มเลี้ยงวัว กับหมู่ดาวสาวทอผ้า
หมูดาว สาวทอผ้า
สองกลุ่มดาวเนี่ย
นางฟ้าทอผ้า
เราแต่เขามาอยู่เมืองมนุษย์เขาเป็นสาว
เป็นสาวทอผ้า
สาวทอผ้า
แล้วเดี๋ยวขาดอีกนิดแปะตรงเขาบอกว่านางฟ้าเนี่ยคงมีความสามารถพิเศษทอผ้าสวยมากแล้วทำให้เขาเนี่ยเอาผ้าไปขายหนุ่มเลี้ยงวัวเนี่ยเอาไปขายแล้วก็ได้ราคาแล้วก็ทำให้อยู่โดยมีเงินเลี้ยงครอบครัวแบบดิบดีด้วย
อืม อืม มีความสามารถสูงในการทอผ้า
ครับ ใช่
อืม
แปะตรงเล่าหมู่ดาวต่อ
คราวนี้หมู่ดาวสองหมู่ดาวนี้ก็เลยเป็นมองขึ้นไปท้องฟ้าก็จะเห็นกลุ่มดาวสองกลุ่มเนี่ยแยกจากกัน
แยกจากกัน
โดยมีตรงกลางเป็นกาแล็กซี่ทางช้างเผือกคราวนี้คำว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนี่ยมันเป็นคำที่เป็นสากลเนาะ
ครับ ครับ
สากลหมายความว่าในโลกนี้ใครๆก็เห็นแบบนั้นนะ
อ่า
แต่นี่คนมองในท้องฟ้าแล้วเห็นแบบนี้เขาก็สร้างนิยายมาให้มันเป็นเรื่องเล่า
อ่า
เพื่อจะแสดงว่าเฮ้ยบนสวรรค์เนี่ยมันมีคนสองคนที่มีการพลัดพรากจากกัน
อยู่คนละฝั่ง
พลัดพรากจากกันด้วยความนิยายเศร้า
ผิดกฎสวรรค์
นิยายเศร้าซึ่งก็เป็นนิทานเรื่องหนึ่งที่เขาเล่ากันมาหลายพันปีแล้ว
ครับ
คราวนี้การเล่ามาหลายพันปีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่ามัน เหมือนกับเรื่องที่มันปรำปรา
ปลัมปลาครับ
ภาษาไทย ก็มันก็เลยแพร่หลายมากเลย
ครับ
ในเอเชียหมายความว่าประเทศไหนที่มีเกี่ยวข้องที่เราจะพูดให้ฟังคือจีนแน่นอน
ครับ จีนเอเชีย
เวียดนาม
และจีนก็ประวัติเก่าแก่หลายพันปี
เกาหลีญี่ปุ่นสี่ประเทศนี้เล่าเหมือนกันเหมือนกันเดะ
ออกมาแนวเดียวกันเลย
แนวเดียวกันแล้วก็มีเทศกาลเดียวกันด้วยเขาเรียก
วันที่7เดือน7
เทศกาล7เดือน7เหมือนกันเดะทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันเดะเลยแต่ว่ากิจกรรมจะไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
อย่างเช่นในจีนเนี่ยชีชีเจียเขาเรียกชีชีเจียเนี่ย
เขาเรียกอะไรให้เขาสถาปนาให้เป็นวันแห่งความรัก ครับ
ซึ่งไม่ใช่อดีตไม่ใช่วันแห่งความรักมันน่าจะเป็นวันแห่งความพลัดพรากมากกว่า
ใช่ผมเนี่ย
เพราะอะไร
ความรักอะไรปีหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งผมไม่เอาด้วยหรอก
ปีหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่ง ได้เฉพาะวันที่7เดือน7เพราะ
มาเจอกันได้วันนั้นวันเดียว
จะได้เป็นการฉลองไงว่าได้พบกันในความรักที่สมหวัง1ปี1ครั้ง อันนี้คือเหตุผลที่มีเทศกาล7เดือน7แล้วเขาเฉลิมฉลองกันว่าหนุ่มทอผ้าไอ้สาวทอผ้ากับหนุ่มเลี้ยงวัวเนี่ยมาพบกัน เป็นการเฉลิมฉลอง
ทีนี้แปะตะกี้เหมือนกับแปะมีค้นมาใช่ไหมว่าดาวพวกนี้ชื่ออะไรเป็นภาษาอังกฤษ
โอ้โห ถ้าเจะเอาชื่อดาวเป็นสากลเลยนะมันก็มีชื่อดาวที่ค่อนข้างยากนิดหนึ่งก็ว่าคนละด้านของทางช้างเผือกนี่ที่เรียกว่าดาวอาร์เธอร์นะคือดาวอาร์เธอร์คือดาวอินทรีแล้วก็ดาวของสาวทอผ้าเขาเรียกว่ากลุ่มดาวเวกาหรือมันมีหลายที่เรียกนะแต่ว่าเอาภาษาชื่อภาษาอังกฤษที่เป็นสากลก็ได้คือกลุ่มดาวอาร์เธอร์กับกลุ่มดาวเวกา
ดาวอาร์เธอร์ ครับ ครับ
นะซึ่งเป็นถ้ามองในแง่ภาพมันเนี่ยมันเหมือนกับอินทรีหมายความว่ากลุ่ม
ครับ
หนุ่มเลี้ยงวัวเนี่ยจะเป็นภาพอย่างเงี้ยอินทรี
เป็นอินทรี
แล้วเขาจะเอาตัวอินทรีเนี่ยเป็นตัวแทนของหนุ่มทอผ้าไอ้หนุ่มเลี้ยงวัว
ครับ
ส่วนอีกอันนึงเป็น
สาวทอผ้า
สาวทอผ้าเป็นรูปพิน
อ๋อเป็นรูปพิน
ก็เป็นตัวแทนของ
นางฟ้าดีดพิน
นางฟ้า
โอเคอย่างนี้เนี่ยผมพูดเลยนะถ้าอินทรีผู้ชายคือนกอินทรีอยู่แล้วฮีโร่มันก็มาเครือกันนะ
ครับ ใช่ ใช่
คือผมไม่ได้เอามาแบบแนบๆกันนะ
ครับ
แล้วทอผ้าพินก็คือผู้หญิงก็ต้องบรรเลงเพลง
ดีดพินอ่า
นะครับซึ่งเมื่อก่อนฮ่องเต้ก็ต้องฟังเพลง
อ่า
นะครับ
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่า
อ่า
แล้วโดยส่วนตัวผมเนี่ย7เดือน7ถ้าความวันแห่งความรักนะซึ่งผมคิดว่าจีนน่ะเขาเชียร์เพราะอะไรเขาอยากจะแยกมาไกลวาเลนไทน์ถ้าส่วนตัวผมเองเนี่ยเทศกาลง่วงเซียวหรือเหยียนเซียวก็คือหลังตรุษจีนแล้ว15วันทุกหมู่บ้านจะมีการเฉลิมฉลองแล้วก็มีเทศกาลโคมไฟแล้วก็มีกินขนมบัวลอยก่อนออกไปทำงาน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมว่าผมยกอันนั้นอ่ะให้เป็นวันแห่งความรักมากกว่าแล้วมันใกล้วาเลนไทน์มีปีนึงเนี่ยตรงกันเลยเหยียนเซียวกับวาเลนไทน์เป็นวันเดียวกัน14กุมภาพันธ์
คือเราอย่าไปยึดวาเลนไทน์เลยดีกว่าเพราะในอดีตมันไม่มีวาเลนไทน์แล้วเราไปยึดติดกับมันไง
ครับ ครับ
เราก็มองว่างวนเซียวคือการเฉลิมฉลองการพบปะของหนุ่มสาว
ครับ
โดยเฉพาะการที่มีเทศกาลเฉลิมฉลองหลังฤดูใบไม้ผลิ
ครับ ครับ
เริ่มต้นเป็นใบไม้ผลิ
เริ่มต้นมีใบไม้ผลิครับ
แต่ว่าเทศกาลชีชีนี่ไม่ใช่
ครับ
ชีชีนี่มันเป็นการเฉลิมฉลองซัมเมอร์
ครับ
คือฤดูร้อนที่ท้องฟ้ากระจ่าง
ใช่
สดใส
หลังฤดูร้อนเพราะมันกำลังเป็น
แล้ว คนก็เฉลิมฉลองเหมือนกัน
ออทัมนะกำลังจะเข้าออทัมครับ
คนก็เฉลิมฉลองเหมือนกันในลักษณะของการเฉลิมฉลองที่เป็นความสดใสของบรรยากาศซึ่งอากาศดีก็คือไม่หนาว
ครับ ครับ แต่แปะตรงผมจะพูดอีกอันหนึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่คนแต้จิ๋วมีเทศกาลชีชีก็คือชุกหวยหึง
ครับ
ชุกหวยหึงคืออะไรผมเคยมีแนะนำไปนะครับคลิปที่ปีก่อน
เคยพูดไปแล้ว
นะครับก็คือถ้าผมเทียบนะชุกหวยหึงผมแนะนำ
ครับ
ต้องไปทำคุณไปหาดูหมอดูว่าลูกคุณเนี่ย15แล้วต้องทำพิธีนี้ไหมเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนแต้จิ๋วเนี่ยผมเน้นแต้จิ๋วเพราะว่าวัฒนธรรมนี้เท่าที่ผมรู้คือแต้จิ๋วแต่ที่อื่นเขาทำไหมผมไม่รู้แต่ทำเถอะเพราะอะไรสบายใจหนึ่ง
อืม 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 อืม
ลูกคุณอายุ15คุณก็ไปให้หมอดูว่าลูกคุณเนี่ยเหมาะสมไหมที่ต้องทำพิธีชุกเว้นชุกเว้นแปลอะไรออกจากสวนในบ้านเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเด็กก่อน15เนี่ยเขาจะไม่ให้ไปไหนนะครับเขาจะไม่ให้ออกไปเที่ยวตลอดข้างนอกแล้วยังเด็กอยู่พ่อแม่ก็ไม่ปล่อยแต่พอ15มันก็โตเต็มที่แล้วมันก็ถึงวัยที่ออกก็แบบแม่ปีนี้เนี่ยมีเทศกาล
อืม อืม
เมืองนี้จะไปดูไฟดูอะไร15ละให้เขาไปได้เหมือนกับเด็กบ้านเราเดี๋ยวนี้10เดี๋ยวนี้เหมือนกับ 7-8 ขวบก็ทำบัตรประชาชนได้นะ
อันนั้นเป็นกฎหมาย
แต่15เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อฉะนั้นการไหว้ชุกฮวยเนี่ยมันเป็นพิธีที่ไหว้เพื่อให้เด็กออกไปแล้วพ่อแม่ก็จะอธิษฐานว่าอะไรให้ลูกไปเจอคนดีนะแล้วมันเป็นวัยรุ่นพอดีไง15 16สำหรับยุคนี้ก็คือหัวเลี้ยวหัวต่อเดี๋ยวไปคบคนไม่ดีก็ไปไม่ดีละเดี๋ยวคบคนดีก็ไปดีละใช่ไหมฮะเด็กเนี่ยป.1 ถึงป.6 คือลูกคุณพอเกินป.6 ม.1 เนี่ยลูกชาวบ้านแล้วเพราะอะไรเมื่อก่อนลูกผมเนี่ยป้าไปไหนไปด้วยม้าไปด้วยพอม.1 ปุ๊บป้าไปเองนะขออยู่บ้านม้าผมไม่ไปนะคือเขาเริ่มมีเพื่อนมีสังคมมีโลกตัวเองสูงขึ้นฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องอาศัยสังคมอาศัยข้างนอกฉะนั้นคุณจะไปรู้เหรอลูกจะไปเจอเพื่อนแนะนำมาเรื่องไม่ดีหรือเรื่องดีอันนี้มีส่วนเกี่ยวข้องสถาบันครอบครัวเนี่ยคุณอบรมให้เขาได้ว่าอันนี้คิดดีๆนะลูกถ้าเขาคุณเนี่ยเป็นพ่อแม่ต้องเข้าถึงให้เขามาปรึกษาว่าเฮ้ยมาเพื่อนบอกแบบนี้ดีไหมแต่ถ้าเกิดคุณทำตัวเป็นยักษ์เป็นมารเขาก็ไม่กล้ามาคุยกับคุณน่ะลูกก็เฮ้ยเอาไงวะกูเชื่อเพื่อนดีกว่ากูไม่กล้าคุยกับพ่อแม่พ่อแม่ต้องคอยให้ช่องเต็มเลยว่ามาคุยกับม้าได้นะมาคุยกับป้าได้นะใช่ไหมฉะนั้นเทศกาลนี้คุณไหว้เหอะไหว้แล้วลูกคุณอาจจะไปให้พระเจ้าช่วยหรือสร้างความมั่นใจให้เขาไปออกไปเจอสิ่งที่ดีให้คิดดีทำดีโดยคุณอธิษฐานเนี่ยตอนอธิษฐานกับเจ้าเนี่ยให้เขาได้ยินด้วย
<laughs> ครับ
ลูกนะวันนี้ลูกโตแล้วลูกจะชุกหวยหึงทำพิธีนี้แล้วแล้วก็ให้อากงผัวบ้อวันที่7เดือน7เขาให้ไหว้กงผัวบ้อ
ครับ
กงผัวบ้อในประเทศไทยตอนนี้เหลือที่เดียวศาลเจ้า วัดมังกรคารวาสหรือไทยอิมไทยเอียงนะคุณไปถามนะ7 เดือน 7แล้วไหว้เสร็จเนี่ยคุณก็จะปล่อยเขาออกไปได้อย่างมั่นใจนิดนึง
ครับ
นะแล้วพิธีไหว้เขาต้องมีเสื้อผ้าซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ลูกด้วยซื้อเสื้อผ้าใหม่มีกระด้งมีอะไรอย่างเงี้ยคุณถามได้ถ้าสนใจนะคุณถามมาทางดีบีซัวเถาก็ได้เดี๋ยวผมจะตอบไปนะครับแล้วไหว้เสร็จเนี่ยคุณก็โอเคละสร้างความกำลังใจขอให้พระเจ้าคุ้มครองกงผัวบ้อหรือไทยอิมไทยเอียงนะครับแล้วก็ไหว้วันนี้ได้วันเดียว7
ครับ ครับ
เดือน 7ถ้าลูกคุณจะครบ15ตอนนับจีนด้วยนะไม่ใช่นับไทยนะคือว่าคนจีนเนี่ยจะนับอายุมากกว่าปีหนึ่งเพราะว่าเขานับตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องเลย
ครับ
14 เต็มก็คือ15แล้วถ้าปีนั้นเขานับย่าง14เต็มคุณก็ก่อน7 เดือน 7รีบเตรียมการแล้วไปไหว้อันนี้ผมฝากนิดหนึ่งไอ้วันแห่งความรักไม่รักเนี่ยนะคุณก็ไปคุยกันเองก็แล้วกันคุณก็ไปเลือกทางชีวิตเลือกแฟนเลือกอะไรเลือกให้ดีๆนะแต่วันนี้เนี่ยเรื่องวัยรุ่นเรื่องไหว้ชุกหวยหึงผมขอฝากแนะนำให้ถ้าทำได้ทำซะ
คราวนี้ผมอ้างอิงนิดหนึ่งอะที่เหตุผลที่มันเป็น7เดือน7เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น
ครับ
เรื่องของการเรียกว่าภูมิอากาศด้วยนะภูมิอากาศมันเหมาะสมสำหรับจัดงานเทศกาลรื่นเริง
ครับ ครับ
เขาก็เลยคิดเทศกาลนี้ขึ้นมานะ
อากาศดีไม่ร้อนแล้วด้วย
แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ท้องฟ้ามันกระจ่างเพราะว่ามันเป็นหน้าที่เราไม่มีไต้ฝุ่นละไต้ฝุ่นไปละ
ครับ ไม่มีเมฆแล้ว
ไม่มีเมฆละฉะนั้นที่เกิดขึ้นมาในประเพณีที่ญี่ปุ่นนี่เขาเรียกว่าฮานาบะตะ
อ๋อมีชื่อฮามนาบาตะเลย
ฮานาบะตะก็มันก็แปลว่า7 7นั่นแหละ7 เดือน7นั่นแหละคราวนี้ฮานาบะตะนี่เขาทำอะไรกันบ้างฮานาบะตะก็จะมีเรื่องเล่าแบบเดียวกันนี่เลยคือเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองหนุ่มเลี้ยงวัว
ครับ ครับ หนุ่มเต็มที่
ไม่หนุ่มเลี้ยงวัวสาวทอผ้า
อ๋อของหนุ่มเดียวกลัวกับสาวทอผ้า
มาเจอกัน
อ๋อ
ก็เลยเฉลิมฉลอง
ครับ
โดยวิธีไหนเขาก็จะพูดเรื่องเล่าตรงนี้แหละเสร็จแล้วก็บอกว่าให้ดูท้องฟ้าว่าหนุ่มทอผ้าไอ้หนุ่มเลี้ยงวัวสาวทอผ้ามาเจอกัน
ครับ อ่า
เสร็จแล้วก็เลยมีการจุดดอกไม้ไฟเป็นเทศกาลเขาเรียกว่า
อ่า เฉลิมฉลองเลย
ฮานาบิ
ฮานาบิ
ฮานาบินี่จะจัดเมื่อมันมีเทศกาลฮานาบะตะฮานาบะตะนี่เขาจะจัดในวัดนะครับมันจะมีกิจกรรมที่เรียกว่ากิจกรรมงานวัดนั่นแหละ
อ่า อ่า ครับ
ในวัดก็จะจัดงานเต็มไปหมดเลยมีนู่นนี่นั่นมีกิจกรรมเหมือนกับงานวัดบ้านเราอ่ะ
ครับ
ก็จะมีการเฉลิมฉลองวัดด้วย
ครับ
ในเทศกาลนี้แล้วก็จะมีการจุดดอกไม้ไฟซึ่งใหญ่มากเมืองทุกเมืองจะมีเทศกาลดอกไม้ไฟ
ครับ
ที่ญี่ปุ่นก็จะเก่งเรื่องดอกไม้ไฟมากเพราะเหตุผลก็คือว่ามันจะมีช่วงเวลาในการจุด
ครับ อ่า
แล้วผู้คนก็จะออกมาดูดอกไม้ไฟกันแล้วก็จะออกมาเฉลิมฉลองหนุ่มสาวก็จะนัดกัน
อ๋อ มาเจอกัน
มาเจอกันในงานฮานาบิหรือฮานาบะตะ
ครับ
อันเดียวกันแหละเสร็จแล้วก็ไปชมการจุดดอกไม้ไฟแล้วก็ไปเที่ยวงานวัด
อ่า
มันเป็นตั้งแต่อดีตแล้วนะเป็นพันปีแล้วนะเพื่อให้มีโอกาสที่จะมาเจอกันไงมันก็เลยเป็นเทศกาลที่เรียกว่าคนหนุ่มคนสาวชอบ
อ่า ครับ ครับครับ ครับ
จะแต่งตัวแบบยูกาตะเขาเรียกยูกาตะคือชุดที่เป็นชุดหน้าร้อนเนาะ
อ่า
ออกมาดูดอกไม้ไฟแล้วออกมาสรรค์รื่นเริงจัดงานเลี้ยงอะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นกิจกรรมที่ทุกคนชอบนะฮะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ให้หนุ่มสาวมาเจอกันไง
อ่า ครับ ครับ ครับ
เขาพยายาม โยงมันว่าเฮ้ยหนุ่มสาวมีโอกาสได้มาเจอกันสักครั้งหนึ่งนะในงานกิจกรรมรื่นเริงของหมู่บ้าน
ครับ อ่า
อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เป็นเทศกาลที่สมัยที่เป็น
ครับ
เกษตรกรรมที่เขาต้องให้มีโอกาสเนาะ
ครับ
แล้วไอ้ดอกไม้ไฟเป็นเทศกาลที่มาทีหลัง
ครับ
มันอาจจะเป็นเทศกาลที่เรียกว่าบริษัทดอกไม้ไฟจะได้ขายดอกไม้ไฟบ้าง
อ่า ครับ
ไม่งั้นปีหนึ่งไม่ได้ขาย
อ้าวอย่างนี้ผมพูดก็ว่าอย่างโควิดถึงได้ขายวัคซีนไง <laughs> ทีนี้เนี่ยตะกี้แปะผมเล่าตกไปนิดนึง
<laughs> เออ
นางฟ้ากับสาวทอผ้ากับเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยเขาจะเจอกันได้ก็คือ7 เดือน 7ใครเห็นใจเขานกกระสา
โอ้มีอันนี้ด้วยเหรอ
นกกระสาเนี่ยมาต่อเป็นสะพาน
ใช่ใช่สะพานนกกระสาตัวนี้สำคัญ
ข้าม สะพานนกกระสาซึ่งอันนี้เนี่ยผมพูดเลยเวลาไหว้เจ้าหรือเชิญเจ้าเชิญพระที่ไปตั้งประลัมพิธีอ่ะเขาก็ต้องเอานกกระสามาเชิญเจ้านะ
เออ การข้ามแม่น้ำทางช้างเผือกใช้นกกระสาครับ
ครับภาษาจีนเขาเรียกเฮาะเฮาะที่แปลว่านกกระสานะครับ
เออ
นะครับเนี่ยตะกี้ตกไปนิดหนึ่งแปะเสริม
มันคลาสสิกมากนะเพราะเรารู้สึกถึงความปราณีตคลาสสิกของนิยายเรื่องนี้ก็คือว่ามันมีการอ้างอิงสัญลักษณ์ต่างๆไง
ครับ ครับ
นกกระสาเป็นสัญลักษณ์แห่งความผูกพัน
มาต่อ
ความเป็นครอบครัวนะฮะการขอร้องความหวัง
ครับระหว่างสองภพภูมิ
ที่จะได้เจอกัน คือคนที่เราพัดพรากจากกันเนี่ย
ครับ
มันได้เจอกันแล้วมันมีความสุข
มีความสุข
อันนี้คือจุดมุ่งหมายของฮานาบาตะหรือชีชี
ครับ
คือความพัดพรากเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ดี
ครับ
ถ้าเรามีโอกาสได้มาเจอกันมันมีความสุขที่ดี
ครับ
มีความสมหวัง
ครับ
อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
จุดประกายแห่งความหวังของคนไงเหมือนกับเวลาจุดดอกไม้ไฟมันเหมือนพุ่งขึ้นมาให้มีความหวังไง
ครับ
มันก็เลยทำให้สัญลักษณ์ทุกอย่างมันลงตัวกลมกลืนเวลาคน
เข้ากันทุกระบบ
ใช่คนเราเนี่ยบางทีเราคิดอะไรไม่ออกเนี่ยเราไปรื่นเริงแล้วก็เห็นความหวังใหม่ๆ
ครับ
เหมือนกับการจุดดอกไม้ไฟเนี่ย
ครับ
มันทำให้มันรื่นเริงแล้วก็มันชื่นชมแล้วก็มันมีความหวัง
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือจุดมุ่งหมายครับ
ครับ
แล้วทุกครั้งที่ผมเห็นดอกไม้ไฟเขาจุดเนี่ยผมจะมีความรู้สึกอย่างเดียวก็คือว่าเฮ้ยมันมีความหวัง
ครับ
มันก็มี
เป็นแสงสว่าง
ฟุบขึ้นมา
ครับ
วาบขึ้นมาเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
ครับ
ทำให้คนที่สิ้นหวังเนี่ยเกิดมีความหวังขึ้นมาใหม่
ครับ
ฮานาบาตะก็มีความคิดอย่างนั้นเหมือนกันว่า
ครับ
สักวันหนึ่งเราจะได้เจอกัน
ครับ
สักวันหนึ่งเราจะพบกัน
ครับ
การพัดพรากมันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เรายังมีโอกาสเจอกันหนึ่งครั้งต่อปี
ครับ ครับ
อันนี้คือความหวังของหนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้าซึ่งเป็นนิยายที่เขาเขียนมาเพื่อให้คนเราเนี่ยมันมีจุดมุ่งหมายในการสอนนะว่าเราอดทนสักวันหนึ่งเราจะได้เจอกัน
ครับ ครับ สักวันหนึ่งเราเจอกันอันนี้ไม่เฉพาะความรักก็ได้เพื่อนฝูงบางคนอยู่คนละประเทศอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ เขาเรียกว่าเฉลิมฉลองการได้พบกัน
พบกัน
ไม่ว่าจะเป็นญาติมิตรสหายครอบครัวหรือว่าสามีภรรยาหรือว่าพ่อลูกแม่ลูกที่จากกันไปมีโอกาสได้มาพบปะกันในวัน
ครับ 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 ครับ
77 ชีชีเจีย
77 ครับครับ
อันนี้คือจุดมุ่งหมายเขาครับ
ครับแล้วก็ฝากนิดนึงนะมันก็นี่เดือน6ของคนจีนละ
ครับ
77ก็ใกล้มาถึงถ้า
ครับ
สะดวกก็ให้ลูกหลาน
ครับ
ไปตรวจดวงดู
ครับ
อายุ15นับจีนนะก็คือ14ปีบริบูรณ์แต่ต้องไหว้ก่อน77 นะครับไปเตรียมตัวได้แล้วแล้วก็ไหว้อย่ามาเสียใจภายหลังโอ้โหเพราะกูไม่ได้ไหว้แล้วไหว้ไปมันก็ไม่เสียหายนะไหว้เราก็ได้ของซื้อชุดให้ลูกได้กินนะครับก็ไม่กี่ตังค์นะครับ
ครับ ครับ มีแฟนก็พาแฟนไปชุกควยฮึ่งด้วยกันก็ได้นะ
ก็ได้
<laughs> ถือโอกาสเป็นการ
ก็ต้องนัดพ่อแม่ทางนู้นด้วยไปชุกเวงด้วยกันนะครับ
<laughs> ไม่ได้เสียหายนะไม่ได้เสียหาย
ไม่เสียหายนะครับแต่
เป็นเพื่อนกันคบกันได้
พอลูกคุณพ้น15เลย15แล้วมาเสียใจภายหลังว่าโอ้โหตอนนั้นเนี่ยมันเสียผู้เสียคนตอนนั้นน่าจะชุกเวง มันไม่ทันแล้วนะครับมันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆนะครับก็ฝากด้วย
จริงๆที่เจกพูดเนี่ยเรื่องชุกควยฮึ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นเทศกาลที่ของคนแต้จิ๋วหรือเปล่า
แต่ส่วนใหญ่แต้จิ๋วเมืองอื่นผมไม่รู้แต่อาจจะมีบางที่ก็มีเพราะแต้จิ๋วเนี่ยมันก็ไปทั่วนะ
วันผู้ใหญ่ของคนแต้จิ๋วคือวันที่7เดือน7 เอาว่างี้ดีกว่าวันกายวันจากเด็กเป็นผู้ใหญ่
ใช่ ค่ะ วันเปลี่ยนจาก
พอดี
เด็กเป็นวัยรุ่น
มันเป็นวันเดียวกันแต่ว่ามันเป็นเทศกาลคนละอย่างเนาะ
ครับ
เดี๋ยวทุกคนจะสับสนไง
ครับ ครับ
ว่าชีเจียกับชุกควยฮึ่งเนี่ยมันเป็นวันเดียวกันแต่มันเป็นคนละเทศกาลนะ
คนละเทศกาลคนละเรื่องกัน
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกัน <laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องสืบสานวัฒนธรรมแต้จิ๋วแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมจีน
ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ ครับ ครับ
ซึ่งเป็นวัฒนธรรมเอเชียนะครับ
ครับที่ยังหลงเหลืออยู่ด้วย
มันเป็นความกลมกลืนของเอเชียที่ว่าเกาหลีก็มีเวียดนามก็มี
ครับ ใช่
แล้วก็เวียดนามก็เล่าเรื่องแบบเดียวกันเกาหลีก็เล่าเรื่องเดียวกันก็
ญี่ปุ่นก็มี
ญี่ปุ่นก็มีความหมายมันคืออะไรครับคือว่าคนสมัยก่อนเขาไม่ได้แบ่งประเทศนะครับเขาไม่ได้แบ่งเชื้อชาตินะครับ
ครับ ครับ
เขาก็สืบทอดในการ เขาเรียกว่าความเชื่อ
ครับ
มันก็ถ่ายทอดกันไปเรื่อยๆเนาะแล้วเรื่อง
ครับ
บางเรื่องนี่มันน่าแปลกใจไหม
ครับ
ที่มันอยู่มาหลายพันปี
ใช่ถ้ามันไม่มีอะไรกระตุ้นได้ดีจริงเขาไม่รักษามาหลายพันปี
เพราะอะไรรู้ไหมเจก เพราะมันอยู่บนท้องฟ้า
ครับ
พอมันอยู่บนท้องเรื่องราวมันอยู่บนท้องฟ้าใครจะไปเปลี่ยนท้องฟ้าได้
ครับและดาวกลุ่มนี้ก็ยังอยู่ของเขามาทั่วโลก
โอ้ย มันอยู่อีกพันล้านปีเจก
คู่ กับจักรวาล
มันอยู่พันล้านปีมันไม่ได้อยู่แค่ปีสองไอ้มนุษย์ชาติสยชาติไอ้ที่พันหลายพันปีนี่มันเล็กน้อยมากสำหรับจักรวาล
ครับ ครับ ครับ
แล้วไอ้กาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนี่ยมันเป็นกาแล็กซี่ที่เราอยู่นี่แหละ
ครับ
เราอยู่ปลายของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกแล้วเรามองไปเราก็เลยเห็นเป็นแม่น้ำยาวไปเรื่อยมันคือกลุ่มดาวที่เราอยู่นั่นแหละ
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องที่คนโบราณเนี่ยเขามองไปบนท้องฟ้าเนี่ยเขาเห็น
ครับ
เขาก็เลยทำเรื่องราวขึ้นมาให้เราจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นมา
ครับ ครับ
เป็นนิยายที่น่าฟังมากจริง
ครับ
ผมก็ไม่ได้เคยฟังมันในละเอียดนะแต่ก่อนนี้ผมก็ได้ยินแค่หนุ่มเลี้ยงวัวสาวทอผ้าตอนนี้มาฟังเจ๊พูดแล้วจริงว่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นความรู้ของผมอายุ60ยังเพิ่งรู้รายละเอียดเลยแล้วคนอื่นจะรู้ได้ไหมไม่รู้
ครับ ครับ
เราก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเผื่อใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวเราอาจจะมาเล่าต่อเรื่อง
ครับ ครับ
เทศกาลโดยละเอียดของเวียดนามกับเกาหลี
ครับ
ที่เรายังไม่ค่อยรู้เดี๋ยวไปศึกษาหน่อย
ครับครับ
นะฮะ
แล้วผมก็มีคนรู้จักนะเกิด7เดือน7เจ้าของร้านขายทองเซ้งเฮงหลีนะครับ
7 เดือน 7 นี่
แต่ตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้ว
มีข้อดีอะไร
ไม่รู้แต่ผมรู้ว่าเขาเกิด7เดือน7แต่เขาเกิดตีสอง
แต่ได้ทราบข่าวว่า
ตีหนึ่งตีสองเมีย7คนผมเลยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับ7นางฟ้าหรือเปล่า นะครับเขาเมีย7 คน
ผมว่าต้องเป็น7 นางฟ้าแน่ๆเลยอ่ะเมียเขาอ่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเกิดมีคนไปบอกว่าเอ้ยจะคลอดวันไหนอ้าวผ่าออก7 เดือน 7กันละกัน
เอ้ยมีเมียเยอะไม่ค่อยดีนะ <laughs> ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะ
<laughs> ครับ
ผมคิดว่า7 เดือน 7ก็มีเมีย7คนก็โอเคนะ
แต่มีคนเกิด7 เดือน 7อีกน้องบุญธรรมอีกคนหนึ่งแต่เขาเกิดบ่ายสองบ่ายหนึ่งบ่ายสอง
เออ เออเออ
ยังไม่แต่งงานเลยครับ
เอาก็ไม่เกี่ยวเลยงั้นนะ <laughs> คุณจะเกิดวันไหนก็แล้วแต่นะไม่ได้เกี่ยวกับมีภรรยาเยอะน้อยหรอกเพราะฉะนั้นเราก็สนุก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 
<laughs> ครับ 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 บังเอิญกันละกันครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งต่อนะครับเพื่อสืบสานวัฒนธรรมหรือเก็บความรู้
ครับผม ครับผม เรื่องเล่ามากมายที่เราจะค้นหามานะฮะ
ครับ นะครับแล้วก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่แบบแบกหาม
สนุกครับ
แล้วก็เทศกาลแบบนี้มันต้องมีอะไรอ่ะ
ใช่
ไม่งั้นเนี่ยมันไม่สืบทอดมาได้นานขนาดนี้หรอกครับ
มันมีแน่ถ้าว่าคุณอินกับมันแล้วคุณก็เอาไปใช้ได้ไปเล่าให้แฟนฟังก็ได้ครับที่คู่รักคุณอ่ะ
ครับ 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 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ดีบีซัวเถาด้วยนะครับเราจะมีเกร็ดความรู้มาฝากเรื่อยๆครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณเจ๊กกุ่ยครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ